ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอ้อมค่ะแชร์ข่าว
สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนคงรู้จักกะหล่ำปลีไหมคะ กะหล่ำปลีเป็นผักใบเขียวชนิดหนึ่งในวงเดียวกับผักตระกูลกะหล่ำ เช่น ดอกกะหล่ำปลีบรอกโคลี และบรัสเซลสเปปลอต มีหลากหลายสายพันธุ์ เช่น กะหล่ำปลีแดง ม่วงเขียว และขาว แต่กะหล่ำปลีเขียวเป็นที่นิยม และหาซื้อได้ง่ายที่สุด สามารถรับประทานได้ทั้งแบบผักสด และสลัด กะหล่ำปลีอุดมไปด้วยสารอาหารสำคัญมากมาย เช่นวิตามินนา แร่ธาตุ สารต้านอนุมูลอิสระ และใยอาหาร จึงมีประโยชน์ต่อสุขภาพ และความงามอย่างมาก อย่างไรก็ตามการรับประทานกะหล่ำปลีมากเกินไป อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ จึงควรระมัดระวังในการบริโภคนะคะ สำหรับผลกระทบด้านสุขภาพของกะหล่ำปลี มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เสี่ยงต่อการเกิดโรคคอพอก กะหล่ำปลี เป็นผักที่มีใยอาหารสูง ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดี แต่หากรับประทานมากเกินไป อาจทำให้เกิดปัญหาสุขภาพได้ เนื่องจากมีสารกอยโตนเจนที่ขัดขวางการดูดซึมไอโอดีน ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคคอพอก สอง อาจทำให้ได้รับสารเคมีตกค้างสะสม กะหล่ำปลีที่ปลูก โดยใช้สารเคมี เมื่อรับประทานดิบ อาจทำให้ร่างกายได้รับสารเคมีตกค้าง สาม สำหรับผู้ที่มีอาการแพ้ต่อผักในวงผักกาด และกะหล่ำ ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานกะหล่ำปลีเนื่องจากอาจเกิดอาการแพ้อาเจียน ผื่นขึ้นใบหน้า และลิ้นบวมได้ สี่ ผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน และผู้ที่มีการทำงานของต่อมไทรอยด์ผิดปกติ ก็ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานกะหล่ำปลีด้วยเช่นกัน เพราะกะหล่ำปลีอาจส่งผลให้ต่อมไทรอยด์ทำงานน้อยลง เนื่องจากกะหล่ำปลี โดยเฉพาะกะหล่ำปลีดิบอาจมีสารยับยั้งที่ไปขัดขวางการสร้างฮอร์โมนในต่อมไทรอยด์ ห้า เนื่องจากกะหล่ำปลีมีส่วนช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด หากรับประทานในปริมาณมาก โดยเฉพาะผู้ที่จำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัด อาจส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงมากเกินไประหว่างผ่าตัด ที่อาจนำไปสู่อาการชักหมดสติ ดังนั้นจึงควรหยุดรับประทานกะหล่ำปลีอย่างน้อยสองสัปดาห์ก่อนการผ่าตัด เพื่อลดความเสี่ยงจากปัญหาเหล่านี้ ควรล้างกะหล่ำปลีให้สะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ หรือด่างทับทิมก่อน นำไปประกอบอาหาร การปรุงอาหารด้วยความร้อน จะช่วยลดปริมาณสารเคมีตกค้าง และทำลายสารกอยโตนเจนได้อีกด้วย นอกจากข้อเสียแล้ว กะหล่ำปลียังมีประโยชน์อะไรบ้าง มาฟังกันค่ะ ช่วยลดน้ำหนัก และคอเลสเตอรอลในร่างกาย บำรุงกระดูก และฟัน เพราะกะหล่ำปลี มีแคลเซียม และฟอสฟอรัส เสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย ป้องกันหวัด ช่วยบรรเทาอาการของโรคกระเพาะอาหารอักเสบ รักษาแผลในกระเพาะอาหาร ยับยั้งการเจริญ เติบโตของเซลล์มะเร็งลำไส้ ต่อต้านมะเร็งในตับ และมะเร็งต่อมลูกหมาก แก้อาการจุกเสียดแน่นท้อง บรรเทาอาการท้องผูก ชะลอการเกิดผมงอก เพราะกะหล่ำปลีช่วยบำรุงรากผม กระตุ้นการทำงานของผมเพื่อเสริมสร้างโปรตีนเคราติน ทำให้ผมเงางาม มีน้ำหนักสุขภาพดี ช่วยขับปัสสาวะ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องปัสสาวะ กระปริบกระปรอยค่ะ